เพื่อนๆยายมาถ่ายคลิปดอกพวงครามให้ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นพวงครามนะคะ หรือช่อม่วงนะคะเพื่อนๆ เป็นไม้มงคล ผู้คนโบราณมีความเชื่อกันว่า หากต้นพวงครามอยู่ในบริเวณบ้านจะทำให้บ้านนั้นมีความสุขความเจริญนะคะเพื่อนๆนะคะ อีกทั้งยังเพิ่มสิริมงคลอีกด้วยนะคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ เป็นต้นไม้มงคล พวงครามไทยกีบนอกสีอ่อนนะคะเพื่อนๆ นี่พวงครามไทยนะคะ ดอกพวงครามราชาหรือราชินีดอกไม้นะคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ ยายเห็นยายมองด้วยมีพลังบวกมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นไม้มงคลไม้ประดับด้วยนะ ชื่อก็งามนามก็เพราะนะคะ พวงคราม หรือช่อม่วงนะคะเพื่อนๆ พวงครามไทยนะคะ เพื่อนคะ สวยไหมคะ จ้ะ สวยมากเลย ดอกพวงครามราชาหรือราชินีดอกไม้นะคะ เป็นไม้มงคลไม้ประดับนะคะเพื่อนๆ ยายจะถ่ายให้ใกล้ๆดูนะคะ นี่อยู่บ้านยายเองนะคะ ปลูกได้เข้าปีที่2เราก็ได้เชยชมพวงครามสวยๆนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อน ยายจะถ่ายใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะกีบใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ พวงครามม่วง หรือช่อม่วงนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลย ค่ะ เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ เป็นราชินีดอกไม้นะคะเพื่อนๆ เราชมแล้วก็มีพลังบวกใช่ไหมคะเพื่อนๆ สวยมากเลย ดูใกล้ๆนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ชมคลิปยายที่ ถ่ายพวงครามมาให้ชื่นชมนะคะเพื่อนๆ